สตาร์ทติดยากอยู่ ต้องโช้คสักครู่ แต่ในรูทมันต้องทำงี้แหละ ขนาดไม่ได้สตาร์ทนานเมื่อวานทำอย่างนี้เราไม่ถึง10 ครั้งอ่ะให้มันไล่น้ำมันดูดน้ำมันแล้วก็ถีบลงติดเลย
สภาพสวยครับ 70,000ครับ 70,000
เครื่องมันยังไม่ร้อนถ้าเครื่องร้อนร้อนร้อนหน่อยควันไม่เยอะควันไม่เยอะ สตาร์ทเช้าเช้าเป็นอย่างนี้แหละควันมัน
สวยงาม